แต่หนูมีวิธีนะ ว่าจะทำยังไงให้พี่ลูกหมูมีกินมีใช้เหมือนพวกเรา
ยังไงเหรอยายฝน
ก็ต้องทำบุญเยอะๆไง
ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ดลบันดาลให้ชาติหน้าพี่ลูกหมู มีโอกาสรวยอย่างพวกเราบ้าง
สาธุ
แต่ถ้าฉันอวด พวกเธอก็อย่าหนาวก็แล้วกัน
CVM Film
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ว่าไงคะ เดี๋ยวรีบเช็คให้นะคะ หอน่าจะประมาณ2-3 วันนะคะ ใช่ค่ะ ส่งมาเพิ่มได้เลยค่ะ
นั่นมันพี่หมู พี่รหัสเก่าเรานี่
ใช่ มาเดินทำอะไรแถวนี้นะ
สงสัยจะเดินหาสมัครงานละมั้ง ดูทรงสิทรงออกยาจกจังเลย
เฮ้ย เราลองชวนพี่ลูกหมูไปกินเลี้ยงฉลองที่พวกเราประสบความสำเร็จได้งานกันไหม
จะดีเหรอ พี่ลูกหมูแต่งตัวแบบนั้นนะ จะให้มานั่งใกล้เรา มันคนละคลาสกันเลยนะ
ลองชวนดูก็ได้นะ สนุกสนุก แต่ฉันว่าพี่ลูกหมูเขาคงไม่ไปหรอกร้อยฉันเอาบาทเดียวพอ
ได้ ลองชวนดู พี่ลูกหมู
พี่ลูกหมู
พี่ลูกหมูคะ
อ้าว หยกวาฝน เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีไหม
สบายดีค่ะ แล้วพี่หมูล่ะ
โยกเธอก็ถามได้ ถ้าพี่ลูกหมูสบายดี เขาจะมาเดินหางานอยู่แบบนี้เหรอ
ใครบอกว่าฉันหางานทำ ฉันไม่ได้หางานทำ
อุ๊ย พี่ลูกหมูไม่ได้หางานทำ งั้นก็แสดงว่า พี่ลูกหมูกำลังหาอะไรกินอยู่ใช่ไหม
อย่าคิดมากนะพี่ลูกหมู ว่ากับหยกเขาก็แค่ล้อเล่น
ไม่เป็นไร แล้วพวกเธอมีอะไรกันอีกหรือเปล่า
อ๋อ พอดีพวกเราจะไปเลี้ยงฉลองกัน แต่ดันมาเจอพี่ลูกหมูซะก่อน ก็เลยท้ากันว่า ถ้าชวนพี่ลูกหมู พี่ลูกหมูจะกล้าไปหรือเปล่า
ทำไมต้องท้ากันเพราะพี่ด้วยล่ะ
ก็เพราะพี่ลูกหมูอยู่คนละคลาสกับพวกเรา ไม่รู้ว่าถ้าพวกเราชวน จะกล้าไปอย่างที่หยกว่าหรือเปล่า
นั่นไง ฉันบอกแล้วว่าพี่ลูกหมูเขาไม่กล้าไปกับพวกเราหรอก
นั่นสิ นี่ฉันเกือบเสียเงิน1 บาทแล้วไหมล่ะ
ฉันไป ร้านไหนบอกมาเลย ไหนๆฉันก็มานั่งเป็นตัวตลกให้พวกเธอเยาะเย้ยอยู่แล้ว ฉันขอถามหน่อยสิ ว่าพวกเธอมาฉลองอะไรกันเหรอ
อ๋อ พวกเรามาฉลองที่บริษัทของพวกเราแต่ละคนกำลังจะได้เงินก้อนโตมาใช้จ่ายแบบนั่งกินนอนกินนะสิพี่ลูกหมู
ใช่ บริษัทของฝนมีออเดอร์สินค้าจากบริษัท LKT
ฮะ บริษัท LKT บริษัทส่งออกเจ้าใหญ่ของไทยนะเหรอ
ใช่ค่ะพี่ลูกหมู
ส่วนวากับหยกกำลังจะได้เซ็นสัญญาก่อสร้างกับบริษัท LFT ค่ะ
บริษัท LFT ที่กำลังจะสร้างคอนโดพันล้านน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ พวกเธอก็เลยคิดว่า พอตัวเองมีตังค์แล้วจะดูสูงกว่าคนอื่น
ใช่ค่ะ พวกเราไม่ได้คิดไปเองนะคะ ดูจากการแต่งตัวของพวกเราก็รู้แล้วว่า พวกเราอยู่สูงกว่าคนอื่นแค่ไหน
อย่าหาว่าพวกเราอวดนะคะ พวกเรามีกระเป๋าหรู มีเครื่องประดับราคาแพงๆ มีรถเก๋งขับ มีบริษัทเป็นของตัวเอง แค่นี้พี่ลูกหมูก็น่าจะดูออกแล้วนะคะ ว่าพวกเราสูงส่ง ดูไฮโซแค่ไหน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอิจฉาเหรอคะ
ปกติแหละก็คนมันไม่มีเลยต้องอิจฉาเป็นธรรมดา
แต่หนูมีวิธีนะ ว่าจะทำยังไงให้พี่ลูกหมูมีกินมีใช้เหมือนพวกเรา
ยังไงเหรอยายฝน
ก็ต้องทำบุญเยอะๆไง เผื่อชาติหน้าจะได้เกิดมาเป็นไฮโซแบบพวกเรา
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พวกเรามาทำบุญให้พี่ลูกหมูกันเลยดีกว่า ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ดลบันดาลให้ชาติหน้าพี่ลูกหมู มีโอกาสรวยอย่างพวกเราบ้าง จะได้ไม่ต้องตะเกียกตะกายแบบนี้
สาธุ
ได้ ในเมื่อพวกเธอตั้งใจจะอวดกันอยู่แล้ว งั้นฉันขออวดบ้าง
ฮะ พี่ลูกหมูจะอวด
จะเอาอะไรมาอวดคะพี่ลูกหมู
ฉันมีอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าฉันอวด พวกเธอก็อย่าหนาวก็แล้วกัน
อุ๊ย หนาวเลยเหรอคะพี่ลูกหมู หนาวที่ว่านี่หนาวขนาดไหนเหรอคะ ขนาดหนูเปิดแอร์นอน 19 องศา 3 วัน หนูยังไม่หนาวเลยค่ะ
อ่ะก็ได้ ไหนพี่หมูลองอวดดูสิคะ พวกเราอยากฟัง
สมัยก่อนครอบครัวฉันทำธุรกิจหลายอย่าง ทั้งส่งออก ก่อสร้าง อสังหาริมทรัพย์ จนเมื่อ 5 ปีที่แล้วเพิ่งเริ่มตั้งตัวได้ ปีนี้เราก็เลยซื้อหุ้นบริษัทต่างๆ ทั้งบริษัท LKT และก็รวมถึงบริษัท LFT ด้วย
อะไรพี่ลูกหมู แต่งตัวแบบนี้อะนะ บอกว่าเป็นเจ้าของบริษัท ที่พวกเรากำลังจะได้งาน
ใช่ เพอเจอมากไปหรือเปล่าพี่ลูกหมู
ฉันไม่ได้เพ้อเจ้อ ฮัลโหลคุณวัน ช่วยออกคำสั่งหน่อยค่ะ ว่าธุรกรรมของบริษัท LKT และบริษัท LFT ต้องส่งเรื่องให้ฉันเซ็นอนุมัติคนเดียวเท่านั้น ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตยกเลิกออเดอร์ชั่วคราวนะคะ พอดีต้องส่งเรื่องให้บอสใหญ่เซ็นก่อนค่ะ
ขอระงับการเซ็นสัญญาไว้ก่อนนะคะ ต้องให้บอสใหญ่อนุมัติก่อนค่ะ
ทำไมคุณวันเขาส่งข้อความมาให้พวกเราแบบนี้ล่ะ
หลังจากนี้คงรู้นะ ว่าชะตากรรมของพวกเธอจะเป็นยังไง
ไม่ได้งาน
ใช่ รู้ตัวด้วยนี่ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวนะ
พี่ลูกหมูคะ เดี๋ยวก่อนสิคะพี่ลูกหมู
พี่ลูกหมูคะพวกเราขอโทษค่ะ อยู่คุยกับพวกเราก่อนสิคะ พี่ลูกหมู พี่ลูกหมูไปนู่นแล้วอะ
เพราะแกแหละยีวาที่ชวนพี่ลูกหมูมาแล้วมาดูถูกเขาแบบนี้อ่ะ
เอ้า แกจะมาโทษฉันคนเดียวได้ยังไง แกเป็นคนบอกให้ฉันลองชวนเองไม่ใช่เหรอ เป็นไงล่ะ หลังจากนี้คงจะได้ใช้เงินบาทเดียวของแก ประทังชีวิตตอนแก่ สมใจแกแล้วสินะ
หืมนี่แกว่าฉันเหรอ
เออเลยสิ
หืมอย่างนี้ต้องตบสั่งสอน
ปากเรื่องตัวแกนั่นแหละทำบริษัทฉันพังแกนั่นแหละ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ